มาเรียนรู้ได้เงี้ยอย่างที่บอกคนเราอะยังไงก็แล้วแต่มันจะมีความคิดสร้างสรรค์หรือความประดิษฐ์เล็กๆน้อยๆในตัวเองอยู่แล้วฮะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ก็มีอยู่ที่การฝึกฝนกระทำซ้ำๆทำให้มันเกิด
อืม
ความสมบูรณ์แบบมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อื มสมมติว่าวาดวาดหมูเป็นหมาอย่างเงี้ยคือมันดูไม่ออก
ครับ
แต่ถ้าคุณนี่ก็จะมีทักษะสอน
ใช่ครับ
สักวันหนึ่งมันจะเป็นหมูถ้าคุณฝึก
ใช่ จริงๆว่าถ้าแต่ละแต่ละตัวบางทีมันดูมันดูยากนะแต่ว่าถ้าเราว่าสอนลักษณะ
อืม
มุมมองลักษณะให้เขานิดนึงอ่ะก็จะดูรู้ว่าอ๋อมันทีแรกแค่การตวัดพู่กันแค่นิดเดียวอะไรเงี้ยื
ค่ะ อ ม
มันเป็นอย่างนี้บางคนจะดูว่าเอ๊ะพู่กันทำไมมันบางเหลือเกินพี่ใช้พู่กันเบอร์อะไรอย่างเงี้ยมันมีทริคเล็กๆน้อยๆที่ว่าเราสือนเขาทำให้เขาชำนาญในในทางนั้นๆขึ้นได้ครับ
อืม อ ม อืมวันหนึ่งจะเปิดเป็นโรงเรียนไหมคะ
ครับคิดว่านะฮะแต่คงอีกสัก หลายๆปีอยู่เหมือนกัน <laughs> เพราะว่าขอให้เตรียมพอ เรื่องสถานที่มันเรื่องสำคัญฮะ
ค่ะ
ครับตอนนี้ก็เหมือนกับว่า มันมันยังมันยังไม่ไม่พอที่จะว่ามีสถานที่ที่
อืม
สำหรับนักเรียนโดยเฉพาะ
ค่ะ
อยากทำให้เป็นเฉพาะและทำให้มันดีไปเลยอย่างเงี้ยฮะครับ
อืมแสดงว่าคุณนี้อยากถ่ายทอดสิ่งที่ตัวเองมีให้
ฮะความจริงนะครับผมชอบนะเรื่องการแบบสอนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าด้วย
อืม อืม
ออเดอร์ที่เข้ามาหรือว่าความรับผิดชอบในตอนนี้ก็ต้องทำตอนนี้ให้ดีที่สุดก่อนนะฮะแต่ข้างหน้าคิดว่าถ้าอายุมากขึ้น
อืม ค่ะ
คิดว่าคงจะหยุดในเรื่องของงานผลิตไปคือว่าลูกค้าเรามีอยู่ฐานรับรองหมดแล้ว
อืม ค่ะ
เราฝึกคนในการที่เขาไปต่อยอดตรงนั้นดีกว่าอะไรเงี้ย
เออเราก็เป็นแค่
ฮะ ใช่
คนคุมแล้วก็หนีมาสอนความรู้ให้
ใช่ครับ ครับ
คุณนี้ขาสอนไปสอนไปไม่คิดเหรือว่าเขาจะแย่งตลาดเรา
ก็อย่างที่บอกฮะ บางคนคิดว่าคิดว่ารู้เท่านี้แล้วมากที่สุดแล้วแต่
อืม อืม
ไอตัวที่มันมันทำให้เราไปได้เรื่อยมันอยู่ข้างในเราไม่มีใครเอาจากเราไปได้ฮะ ครับแต่ละคนมันจะมีทางหรือสไตล์แต่ละคนนะฮะ
อืม ค่ะ
ที่เราอยู่ทุกวันได้ก็เพราะที่บอกว่ามันมีสไตล์มันของเรา
อืม
เราเราออกแบบแล้วมันเรารู้ความต้องการของลูกค้าตลอดระยะเวลาเกือบสิบปี
ค่ะ
ว่าอันไหนที่ว่ามันทำแล้วมันทำให้เราอยู่ได้หรือว่าแบบไหนเอาตัวเนี้ยแน่ๆทำมายังไงก็ขายได้
อืม อืม
อาจจะเป็นลักษณะเหมือนคนคล้ายๆคนแต่งเพลงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
อาจจะเหมือนว่าเออรู้ว่าเพลงนี้ถ้าแต่งออกมาลักษณะนี้ท่อนฮุกช่วงเนี้ยมันดังแน่อะไรอย่างเงี้ยเป็นลักษณะนั้นนะครับ
อืมอืม ต้องโดนอ๋อ ค่ะประมาณนั้นเนาะแต่ก็แต่งใหม่ได้เรื่อยๆอืมอืมที่ว่าไม่ตันมีในใจไหมว่าฉันจะต้องออกแบบอันนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์อยากทำมากยังมีไหมคะ
ครับ ครับได้เรื่อยๆครับมันไม่ตันนะครับ ก็เคยคิดเหมือนกันว่าอยากทำอะไรที่มันว่ามันมันไม่ยังไม่เคยเห็น ในลักษณะงานพวกนี้มาก่อนอะไรเงี้ยก็ยังมองมองอยู่
อืม ค่ะ
คิดว่าข้างหน้าก็น่าจะหาแรงบันดาลใจหรือ
ค่ะ
เก็บเกี่ยวอะไรมากขึ้นอาจจะทำ สิ่งนั้นออกมาก็ได้แต่ยังก็ไม่รู้ว่า
ยังไงเช่นยังไง เช่นยังไง
จะเป็นอะไรอย่างเช่น
เอาลึกๆก่อนลึกๆอยากอยากยังไง
เอ่
มันเป็นอะไรไหม
อ
เป็นในเรื่องของฟังก์ชันหรือเป็นในเรื่องของงานวาดงานออกแบบ
งานที่ งานวาดเนี่ยแหละฮะจะเป็นแบบว่า
ค่ะ
งานที่เป็นลักษณะ realistic จริงๆแต่ว่ามาทำเป็นแบบงานของใช้ได้อะไรเงี้ยเพราะทุกวันนี้จะเป็นลักษณะงานการ์ตูนอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ การ์ตูน
ซึ่งนั้นคือว่าอาจจะเป็นเฉพาะ
ค่ะ
จริงๆที่ว่าเอออาจจะเป็นแบบงาน paint เหมือนๆเลยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อสมมุติสมมุติสมมุติว่าเป็นอันนี้อ่ะสมมติว่าเป็นอันนี้
ครับ
คนนี้ก็ต้องการสมมติว่ารูปดิฉันค่ะหน้าจริงเลย
อ่าฮะ นั่นแหละฮะอย่างนั้นแหละที่คิดอยู่ครับ
โอ้เหรอฮะ มีชิ้นเดียวแล้วหน้านี้เลยไปวางในห้อง
ครับ ใช่ครับ ใช่
สามีไม่ต้องนอน กลัวไปเลยเพราะเห็นหน้าตลอดเวลาอ๋อคือเป็นงานวาดภาพเหมือน
<laughs> ครับ ใช่ครับแต่ว่าเออมาเป็นลักษณะงาน
ถูกไหมคะ
Product ที่ว่าหยิบใช้จ่ายเออหยิบใช้ได้อะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
ครับ คิดว่า
ซึ่งซึ่งที่ผ่านมาก็จะมีแต่เรื่องของการ์ตูนอยู่
ใช่ครับ
แต่การ์ตูนนี้ก็เหมือนก๊อตแล้วนะ
คิดว่า
<laughs> เร็วๆนี้เราจะได้เห็นไหมคะคุณนิก
ก็น่าจะปีสองปีนี้น่าน่าจะได้อยู่ครับเพราะว่าเริ่มทีมงานก็เริ่มลงตัวอะไรมากขึ้นแล้วฮะครับ
อืม ค่ะ อืมทั้งเรื่องโรงเรียนด้วยหรือโรงเรียนยัง
โรงเรียนนี้คิดว่านักสักสามปีนะฮะน่าเป็นไปได้ครับ
สักสามปีเดี๋ยวเด็กเด็กๆรอเมื่อยนะ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าถ้าตอนนี้มีคุณผู้ชมอยาก แหมนิกช่วยสอนพิเศษหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้นะฮะเพราะทุกวันนี้ก็มีนะฮะอยากว่าลูกค้าเจอในผ่านทางเว็บไซต์หรือทางสื่อประชาสัมพันธ์
ค่ะ ค่ะ อ่า
ที่เรา ก็ขอขอขอบคุณสื่อด้วยลักษณะอ่าเป็นพวกสำนักพิมพ์ต่างๆที่ได้มาสัมภาษณ์ออกไปก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีทั้งกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่ว่าต้องการรับไปจำหน่ายแต่บางคนต้องการเรียนรู้ก็โทรมาสอบถามกันเยอะฮะซึ่งผมเองผมก็ไม่ได้ปิดทางนี้อยู่แล้วก็เหมือนกับว่าช่วยๆกันนะฮะอย่างที่ผมบอกว่าบางตัวถ้าว่าเออเป็นลักษณะเฉพาะจริงๆแล้วก็จะบางอย่างที่ว่าลักษณะเพราะจริงๆเราก็บอกไม่ได้เราก็ไม่บอกแต่กว้างๆก็เราก็บอกให้ฮะ
อืม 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 ค่ะ อืม ค่ะ อื
ครับ
มนะคะโหน่ารักมากคุณนิกขาวันนี้คิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จหรือยังคะ ฉันมาถึงเป้าที่ฉันวางไว้แล้วหรือยัง
ก็ถ้าในในเชิงของทางธุรกิจผมไม่รู้ว่าอย่างที่ผมบอกบางคนอาจจะมองเรื่องของผลกำไรเป็นหลัก
อืม
แต่ณทุกวันนี้ผมคิดว่าประสบความสำเร็จในแง่ของเรื่องความสุขในการดำเนินชีวิต
อืม
ผมว่าผมผมก็มาถึงจุดจุดนั้นแล้วนั่นคือว่าได้ทำงานอยู่กับสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราเรียนมา
ค่ะ อืมอืม
อยู่กับครอบครัวที่ว่าบางคนอาจจะ
ค่ะ
ทำงานได้เงินเดือนมากมายแต่ว่า ต้องเสียเวลาไปกับการเดินทางหรือว่าการ
อืม
ต้องไปอยู่ตามต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยนี่ผมแบบเออได้ทำอยู่กับครอบครัวได้
อืม ค่ะ
ขับรถไปส่งลูกไปรับลูกฮะและได้ยังได้ทำงานที่เรามีความสุขอีกและได้ผลกำไรกลับมาในเรื่องการดำเนินชีวิตอีกผมคิดว่าตรงนี้ก็เป็นผลตอบแทนที่ทำให้ผม
อ๋อ อา ค่ะ อืม
ประสบสำเร็จถึงตรงนี้แล้วครับ
ค่ะ ลูกลูกลูกมีความเห็นยังไงคะ
ก็
กับสินค้าของคุณพ่อ
ก็ช่วยช่วยหยิบจับจับอยู่นะฮะ
เหรอคะ
ครับก็คิดว่าน่าจะมีแนวทาง
น่าจะมาทางนี้ได้เนาะหยิบหยิบจับจับนี่ยังไงคะ
อยู่ ฮะน่าจะอยู่แต่ก็ไม่ได้ไม่ไม่ก็ยังช่วยฮะช่วยในการฮะเล็กๆน้อยๆช่วยอยู่
อ๋อเหรอคะ เล็กๆน้อยๆแปะแปะอะไรอย่างงี้
ค่ะช่วยฮะอยากที่ก็มีความที่ต้องการครับเพราะว่าก็อยู่กันมาตั้งแต่เกิด <laughs> ตั้งแต่เล็กๆน้อยๆฮะก็ได้ซึมซับอยู่แต่ว่า
อ๋อ ค่ะ
ผมจะไม่ไป ยัดเยียดความเหมือนว่าเฮ้ยเราทำมาขนาดนี้ต้องเป็นลูกเราเท่านั้นที่อยู่ก็ไม่ได้คิด
อืม ที่จะสืบทอด
ฮะไม่ได้คิดอย่างนั้นครับ ก็แต่ละคนก็มีแนวความคิดของตัวเองที่ต้องการจะเป็นอะไรก็จะปล่อยตามความต้องการนะครับ
ค่ะ อื มนะคะ น่ารักมากแต่ว่าลูกคนนี้ต้องมีความสุขแน่นอนเพราะอยู่กับบรรดาอยู่ในฟาร์มตลอดเวลา
ครับ
ที่บ้านนี่เอาไปติดบ้านตัวเองไหมคะ
มีครับ
เต็มไปหมดเลยหรือเปล่า
ครับก็อะไรอย่างนั้นฮะห้องลูกห้องตัวเองหรือห้องครับ
อื มค่ะแล้วภรรยามีส่วนช่วยยังไงในเรื่องของในเรื่องของการทำงานคุณนิกบ้าง
ก็ มันเป็นเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานเหมือนกันนะฮะอย่าง
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งก็คือว่า ล้มลุกคลุกคลานมาด้วยกันตั้งแต่เริ่มเริ่มมาจาก
อืม
อยู่สองคนจนรับลูกน้องมาทีละคนทีละคนจนถึงทุกวันนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เรียกว่าแชร์ทั้งความสุขและความทุกข์ด้วยกันมา
อ่า
ครับ
ทะเลาะก็มีบ้าง
ก็มีบ้างฮะครับ
อืมแต่ก็ทั้งหมดก็ เข้าใจ
ครับ
นะคะแล้วก็พาธุรกิจเติบโตมาได้จนทุกวันนี้
ครับ ครับ
นะคะคุณนิกขาถ้าคุณผู้ชม อยากรู้อยากดูไปได้ไปหาดูสินค้าคุณนิกได้ยังไงบ้าง
ก็ เบื้องต้นก็ไป ตามสถานจำหน่ายสินค้าที่ที่จะจำหน่ายอยู่ก็ได้ฮะอย่างเช่นถ้าจตุจักรก็
ค่ะ อืม
โครงการสิบเอ็ดซอยสองครับร้านจี๊ดจ๊าดนะฮะแล้วก็อย่างพวกห้างก็เซ็นทรัล เดอะมอลล์ก็ตามที่จำหน่าย gift shop มาอยู่ครับ
อืม
แล้วก็ถ้าสะดวกหน่อยที่จะเดินเดินตามพวกงานแฟร์ฮะ
ค่ะ
ก็ เมืองทองศูนย์เศรษฐกิจไบเทค
อืม
ก็ทุกงานนะงานที่เป็นงานลักษณะงานเฟอร์นิเจอร์โชว์นะครับ
ค่ะ
เขาจะมีในในโซนของ พวกของตกแต่งครับ
ของตกแต่งบ้านอ่า เร็วๆนี้งานที่จะไปถึงนี่บอกคุณผู้ชมไว้ได้ธันวาปะ
ตอนนี้ก็มีอยู่ที่บ้านและสวนก็ออกอยู่นะฮะ
อ๋อค่ะ
โซนใกล้ๆกับทางของทางสวนนะ
ค่ะ
ลองไปเดินดูอยู่ติดกับทางสวนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทางถ้าตะเบนของผมเองก็จะออก ต้นธันวาครับ
อืม
วันที่สามถึงสิบสองธันวางานเทศกาลของต้อนรับปีใหม่ครับ
อืม
แล้วก็ต่อจากนั้นก็จะเป็นงานของ โอท็อป City
ค่ะ
ประมาณสิบแปดถึงยี่สิบกว่าเนี่ยครับ
อ่า
เดือนธันวาครับ
เยอะมากปีปีหนึ่งออกเยอะไหม
ปีปีถ้าเป็นของเราเองก็เน้นปลายปีฮะก็ระหว่างปีแล้วคือเราก็ให้เขาครับ
อืม เน้นปลายปี ค่ะ
เรามีความสุขกับการทำส่งมากกว่าครับ
อืมทุกวันนี้ยังต้องอบรมอีกไหมคะเข้าอบรม
ก็ ยังมีหลายๆอย่างที่ที่ยัง
ยังมีอีกเหรอคะ
ผมว่าความรู้มันก็ไม่มีวันเติมเต็มนะฮะถ้าตราบใดที่เราไม่
อืม
ไม่ไม่ทำตัวเป็นชาล้นถ้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ยังเติมเต็มในส่วนของผมก็ไม่ได้ว่าผมเก่งกาจอะไรที่มาอยู่ตรงนี้อย่างที่บอกว่าไม่ได้เรียนทางด้านบริหารมาหรือทางด้านการทำธุรกิจมา
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะนั้นอะไรที่มันผมดูแล้วมันเป็นลู่ทางหรือเป็นลักษณะที่ว่าทำให้เรามีความมั่นคงเจริญเติบโตในการดำเนินธุรกิจได้ก็ยังไปอยู่ครับ
อืม ก็ยังไปอยู่
ครับ
อยากเรียนอะไรอีกอ่ะ
อืม
สิบปีแล้วนะบทเรียนสิบปีมาแล้วอยากเรียนอะไรอีก
ก็ถ้าแล้วก็ถ้า ลักษณะการ ถ้าเป็นไปได้ถ้าส่งออกเองได้ก็อยากจะลองดูเหมือนกันนะฮะ
อื
อยากจะลองดูแต่ว่าบางคนก็ว่าปัญหามันเยอะ
ม ค่ะ
อะไรต่างๆนะแต่ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากลองดูสักครั้งหนึ่งครับ
อืม
ครับ
จะลองสักตั้งเนาะ
ครับ
ลองสักตั้งมีทั้งจะส่งออกเองแล้วนะ
ครับ
มีทั้งโรงเรียนแล้วนะอ่าตอนนี้แล้วก็มีทั้งอยากจะทำภาพเหมือน
ครับ ครับ
เดี๋ยวก็จะรอดูคุณนิกสามอย่าง
ครับ
นะ เราจะไม่หนีกันมาอยู่ในวงการ
ครับ
เอส เอ็ม อี อย่างนี้แหละต่อไปนะคะ
ครับ
คุณนิกคะ คุณผู้ชมก็คงได้ประโยชน์เยอะแล้วล่ะ อยากให้คุณนิกฝากในเรื่องของมุมมองหรือข้อคิดกับผู้ประกอบการท่านอื่นดูสิ
ก็ถ้าฝากถึงผู้ประกอบการก็หรือว่าผู้ที่คิดจะเริ่มเป็นผู้ประกอบการนะฮะก็อยากให้เริ่มเริ่มต้นจากถามตัวเองก่อนว่าเรามีความชอบหรือความถนัดในสิ่งไหนฮะ
ค่ะ อืม
ถือว่าเบื้องต้นเราเริ่มจากความรักหรือความถนัดในสิ่งนั้นมันจะทำให้เราได้ดีแต่บางทีมันก็ไม่จำเป็นเสมอมาเสมอไปว่าจบมาสาขานั้นต้องทำในสิ่งนั้นอย่างเช่นบางคนผมเคยเห็นหลายคนนะฮะที่ว่าจบไม่ตรงสาขาแต่มาทำในสิ่งที่รัก
ค่ะ อืม
มันก็ทำให้เราเป็นไปได้ดีครับครับถ้าว่าทำตรงนั้นก็แต่ถ้าใครก็ที่ว่าถนัดทางงานศิลปะก็ลองทำงานศิลปะดู
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมว่ามันก็ทำให้เราไปได้อีกไกลอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ แล้วก็วันนี้อยากฝากอะไรถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไหมคะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะ
ค่ะ
ก็หลักๆตอนนี้รู้สึกที่ว่าคลุกคลีกับประชาชนโดยตรงก็น่าจะเป็น โอท็อป นะฮะ
ค่ะ
ที่เห็นอยู่ก็อยากให้ช่วยสืบสานตรงนี้ต่อ
ค่ะ
ฮะเพราะว่าอย่างผมเองยังลักษณะว่าเป็นผู้ประกอบการ
อืม
ระดับกลางๆซึ่งที่ผมเห็นอยู่เวลาไปประชุมอะไรก็ยังมีลักษณะที่เป็นป้าๆลุงๆบางคนที่เขาต้องการจัดทำธุรกิจจริงๆอยากให้ได้ได้ได้ช่วยเหลือตรงนั้นจริงๆฮะอย่าไปเอื้อกับลักษณะที่ว่าคนที่เข้มแข็งอยู่แล้วเงี้ยซึ่งตอนนี้บางทีมันจะเห็นเป็นลักษณะนั้นไปฮะครับว่าเออบางทีรากหญ้าจริงๆไม่ได้รับได้รับการช่วยเหลือตรงนั้นจริงๆอะไรเงี้ยก็อยากให้ให้ลองแต่ละเขตอะไรเงี้ยนะฮะลองลองสืบข้อมูลดูจริงๆได้ลองช่วยเหลือจริงๆผมว่าเพราะผมมองดู
ค่ะ อืมอืม อื ม ค่ะ อื ม ค่ะ อืม ค่ะ อา
product ต่างๆบางทีเข้าไปได้ในตลาดนะแต่ว่าไม่มีคนช่วยเหลือเขาในฮะในสิ่งที่เขาขาดครับ
ช่องทางหรือโอกาสใช่ไหมคะค่ะ
ครับ
ก็รอดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมคะ วันนี้หนุ่มนักธุรกิจคนนี้นะคะ เวลาพูด พูดถึงตัวเอง พูดถึงบริษัทตัวเอง หรือสินค้าของตัวเองเนี่ย ตาก็จะเป็นประกายมากเลย เพราะว่าเขาทำจากความรักและความชอบ จน สิบ ปีมีวันนี้ Woody Crafts ค่ะ ขอบคุณคุณนิกมากค่ะ ที่ให้โอกาสเรามาร่วมพูดคุยในวันนี้นะคะ
ครับขอบคุณครับ ครับยินดีครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้เนี่ยก็ทั้งน่ารักและก็เต็มอิ่มกับผู้ชายคนนี้นะคะ พบกันใหม่ใน KonThaiKhemKheang ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ